ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับก็มาเจอกับผมในช่องตกกับตาล Street Fishing นะครับก็ กลับมาแล้วนะครับหลังจาก หายไป เดือนหนึ่งเต็มๆนะเดือนกว่าๆเลยนะครับไม่ได้ตกปลาเลยครับก็ไปบวชพระไปอะไรมาเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ กลับมานะครับเป็นกระพงบุฟเฟ่แมตช์แรกนะหลังจากสึกออกมานะครับเป็น
แมตช์ใหญ่ซะด้วย
แมตช์500 โลนะครับสึกมาก็เอาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะสำหรับบ่อนี้นะครับเป็นบ่อเมธมันดำนะครับอยู่แถวแสมดำนะครับ ไม่เคยมานะครับแต่ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วนะครับจะมาก็ไม่ได้มาสักทีนะครับวันนี้โอกาสดีได้มาแล้วนะครับก็อยู่กันนี่ครับ กันกูเถอะ
สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวลุยกันครับวันนี้
ลุยกันครับวันนี้ก็มาหลายคนเลยพี่อาร์มก็มานะครับชุดเราชุดเดิมพี่ไอ้นะครับแล้วก็พี่อาร์มโทมคุกก็มานะวันนี้พี่จงพี่จิ๋วมากันหลายคน นะวันนี้ก็เป็นแมตช์ปลา500 โลคนกี่คนนะพี่
50
50 คนนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันวันนี้จะเป็นยังไง
ทีแรกผมยังนึกว่า40เลย
แล้วก็เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับฝนตกแรงนะน้ำปิ่มบ่อเลยเดี๋ยวลองดูบรรยากาศบ่อทุกคน ลองดูบรรยากาศบ่อนี่ครับ นี่นะ ก็บ่อไม่ใหญ่เท่าไหร่นะประมาณสัก2 ไร่ได้มั้ง
น่าจะมี
ไร่กว่า 2 ไร่นะครับนะก็ประมาณนี้
บอกไม่ค่อยกว้างแต่ยาวอยู่
ไม่ค่อยกว้างนะแต่ว่าได้ยาวนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันไม่เคยมาครั้งแรกนะครับ ก็ น่าจะมันนะครับน่าจะมันนะขอให้มันนะครับขอให้เป็นวันที่ดีนะครับวันนี้นะ ก็อยากเยอะปลา <laughs> ไม่ได้เยอะปลามาเป็นเดือนๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์เลยเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันครับไป ก็ มาครับดูอุปกรณ์กันวันนี้ก็อุปกรณ์ชุดแรกที่เรามานะครับน้ำเช้านะมา2 คันนะครับก็จะเป็น คันโอเมนแบ็กนะครับอันนี้ชุดจบงานไวนะ12-20นะครับรอกเป็นอบูแบ็กแม็กนะครับ ถูกๆเลยนะครับรอกไม่แพงนะครับแล้วก็สายเป็นดูดคิงวอริเออร์ PE 1.5 นะครับช็อคหน้าเป็น50 ปอนด์นะครับ ส่วนน้ำเช้าคันที่2ก็นี่จะเป็นคันนี้ ที่เรารีวิวกันไปนะครับก่อนผมบวชนะ นี่ Kingdom Microfly นะครับเบอร์ 3,000 ตัวนี้นะครับ ใส่ PE 1.5 มานะเต็ม spool นะครับแล้วก็คันก็จะเป็น G-Max Tomana นะครับ เวท 10 20 6 ฟุต 6นะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่ารอกตัวนี้จะใช้งานเป็นยังไงนะครับเอาใช้งานจริงวันนี้วันแรกเลยนะทุกคนลองดู ราคาแบบ1,000 กว่าบาทแล้วสเปคดีๆอย่างนี้ จริงๆเอามา5 คันนะแต่ว่าอีกคันหนึ่งอยู่ในรถนะแล้วก็จะเป็นคันกอก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นเลดเจแปนนะครับกาเดเตอร์แอนตินะครับอันนี้จะเป็นรุ่นไซคิกนะครับยาว6ฟุต 7 4-6 นะ รอกเป็นสเตล่าเบอร์ 1,000นะครับ สายเป็น 0.8 นี่ก็จะเป็นคันเก็บ คันเล่นเหยื่อเล็กเรานะครับก็จะเป็นสตีทสกายเลนะครับ ลอกเป็นอัลฟาตัวเดิมตัวเก่งนะ ก็ เชิญเหยื่อน้ำเช้าก็เตรียมมาประมาณนี้นะทุกคน ลองดูครับก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับก็เมื่อคืนก็ฝนตกหนัก แล้วก็น้ำเต็มบ่อเลยนะวันนี้ก็หลังจากกลับมานะครับจาก อุปสมบทนะครับวันนี้ก็สึกมาเรียบร้อยมาอยู่ในฆราวาสปกตินะครับ <laughs> ก็เลยกลับมาตกปลานะทุกคนเดี๋ยวเราลองดูกันไม่มีผลงานให้ทุกคนดูเลย นะครับก็เดี๋ยวลองดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับว่าจะ สนุกสุดมันแค่ไหนนะครับ ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวอีกนิดนึงแล้วไปลุยกันครับ ไป ขอให้โชคดีทุกคน ขอให้โชคดีครับทุกคน โทษขาปากซ้ายนะโทษนะโทษนะพี่โทษพี่ปากซ้ายนะครับ โอ้โหเฮียมันปลามันแรงดียังวะ โทษพี่ กูเปิดเบรกหวานแล้วให้ปลาแรงดี ตัวแรกนะครับ
ตัวแรก
ปลาตัวแรกหลังจาก
ท่านผู้ชม
ไปบวชมานานนะ
เป็นไงอาการเป็นไงตาล
ฟิลยังดีเหมือนเดิมมีความสุขเหมือนเดิม
โอ้ อะไรวะเนี่ยกูช้าเลยเนี่ยเอา
500 โลเดือดจัด นี่ไง
โคตรเดือดเลยนะ
อุ้ยขาด
เฮ้ยตาลยังไงเนี่ย
ขาดเลยเฮีย
เปลี่ยนคัน หรือไม่ต่อสดเลยตาลเนาะ
ไม่ผมมีคันนึงพี่
ตาลนางปลาขึ้นไปดิ
เฮียดีนะกูมาสำรอง
มันตายหัวกูเนี่ย
ดีนะมีสำรอง
ฝั่งนู้นแม่งโคตรเดือดเลย
อืม ด้วย
ทั้งหญ้าทั้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แม่งเอ้ย
โคตรดีเลยนะ
แรงดีจัดพี่
เออ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยหลุด หลุดไปหนึ่งขาดไปหนึ่ง
หายเร็ว
อุ้ยขาด
ขาดอีกแล้ว
โอ้โห ขาดอีกแล้ว
ต่อสดเลยสปิน
ต่อไงพี่
สปินต่อสดเลยไม่ต้องต่อบล็อก
เกียร์พยาทานเลย
เหี้ยแม่งก็ดิ้นเก่ง
ขาดอีกแล้วกู ขาดนะทุกคน ต่อสดเลย กูด้นเลย ขาดก็ช่างมัน
ปล่อยไปเลยครับ ปล่อยไปเลยครับ
เนี่ยเช้าๆอย่างเงี้ยครับถ้าเราเตรียมตัวไม่พร้อมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ตาลสายมึงมะเนี่ย ตาลสายมึงมา
ใช่พี่ใช่
โทษครับ
เช้าๆถ้าเราเตรียมตัวไม่พร้อมก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมือมันก็จะสั่นนะครับ พอมือสั่นอะไรที่มันก็จะลนแล้ว พอมันลนแล้วก็ตอนนี้ก็จะมั่วแล้ว
เก็บสายมึงก่อนนะ
ไหนพี่ เนี่ยปลายางผมใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ของผมดิเอ้ยของผมดีกว่าเออ
ของมึงอยู่ในน้ำนู่นนี่ของกูนี่
โอ้ยปลาล่วงปลาล่วงปลาล่วง
ขาดก็ขาดอีกแล้วช่างมัน
ครับหลังนะหลังนะ หลังนะครับ ไม่มีอะไรพี่ โดนตัวเดียวเอง
ใช่พี่ตัวเดียวเหรอ
โดนสองตัวหลุดไปตัวนึงได้ตัวเดียวเอง
ผมไม่ขาดสองทีแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
สองคันเลยขาดเนี่ย
4 5 6 6เว้ย
ได้สามเอง
ตัว นู้นตัวมาตัว
จับขาเหี้ย ติด ตัวเลยเว้ย ตาบอกไม่ขายนะบันเทิง
พี่ตั้งอีกตัวพี่
สาม มันขาดเยอะอะ
ตาสองตัว
ปลาแรงโคตรดีนะ
เกี่ยวแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยทุกคน มาทุกคนเรามา กอเก็บกันครับ ตอนนี้ กอเก็บแล้วนะ เมื่อเช้าวุ่นวายไปหน่อยนะขาดเขินอะไรมั่วซั่วเละเทะหมดนะทุกคน นึกแล้วไม่ออกครับเริ่มต้นด้วย V-Bass ก่อนเลย เตรียม ตอนเช้าเนี่ยครับสำคัญยังไงเนี่ยนะแต่เตรียมตัวไม่ดีก็จะเป็นอย่างเงี้ย ว่าเราเตรียมตัวมาพร้อมนะก็ยังขาดนะครับสองคันก็ยังไม่รอดนะ เริ่มกันเลย บ่อนี้น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำค่อนข้างจะตื้นนะ แล้วก็กินเป็นโซนนะแบ่งโซนชัดเจนกินตรงนี้นะ แต่เมื่อเช้าหน้าเราก็เดือดนะ เดี๋ยวลองหาตัวกันดูครับ
ตามไงมั้ง
ก็ยัง3อยู่พี่
เกมอยู่ไหนวะ
นี่อ่ะ
สวย
หลุดเฮ้ย
อีกแล้ว ทั้งวันน้องกู
หลุดไม่ว่าเลยแม่งกระเด็นมาโดนคันป่าวะเนี่ย ครับ
เล่นเลยนะ ปลาไซส์
ปลาเขาก่ออะไรวะ
ก็ไปย่างเลยพี่ธรรมดาแหละกัดยงกัดยับอะไรกันเนี่ย
อย่างละ2 โลกว่า
โดน ขอเก็บไม่เจอ
ผมก็ยังไม่เจอเลยพี่
เดินกลับมาไม้เดียว
ปลาแม่งรอราคาดีกว่า
รอราคารอราคา
ปลามารอ ว่ามันปลามันควรกินใคร จ้าโอเค เดี๋ยวไม่ได้น้ำเช้า เนี่ย
ได้เหรอ
ไม่เจ็บหลังยาก นี่ไง
โอ้โหกูเพิ่งจะโดนเนี่ยกอเก็บเนี่ย
แง้มอยู่หลายทีด้วย
โทษนะ ป่าไปซ้ายนะครับโทษนะครับ อุ้ยเย็ดข้อ
โอ้
ดูดิแก้ว
อะไรวะนะ
อีกแล้ว โอ้ยเย็ดแม่ด้วยไข่ผีเจ็บ
นะคนนี้กินโคตรดีอ่ะ
กูหลุดอีกแล้ว ดูกี่ทีแล้วเนี่ย
นะคนนี้กินหางเหงาโคตรดี
วันเนี้ย 4-5 ทีแล้ว
ขึ้นไปทางนั้นหรอกร้าน บอกหัวสอง
ตัวเบ้าเหรอพี่
เคาะ
จัดไปดิพี่ ทุกคน 11 โมงกว่าครับจะเที่ยงแล้ว เพิ่งจะได้3ตัวแล้วเช้า <laughs> กูหลุดอย่างเดียวนะวันนี้น้ำเช้าก็ขาด2คันขาดหมดนะปลาเก็บก็หลุดหมด อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายหายเลยตอนเช้าเนี่ยโอ้โห นัวเนียนัวเนียมากนะ คลิปนี้ต้องลงนะครับคลิปนี้ไงก็ลงให้ดูนะ3ตัวก็ลงนะบอกก่อนนะ <laughs> เผื่อได้เพิ่มอีกสักตัวเลยก็โอ้ปลา500 โลกูค่าคัน1,300เพิ่งจะได้3ตัวอีก10ตัวหาที่ไหนวะเนี่ยป่านนี้แล้วนะ เดี๋ยวลองขยี้กันไปเรื่อยๆครับหาปลากันไปไม่รู้ว่าจะโดนเพิ่มหรือเปล่านะ ไปลุย เหลือจะเชื่อนะนี่ บ่ายโมงครึ่ง นะ กอน้ำเปล่ามาเป็นกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ตั้งแต่10 โมงอะพี่3 ชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่เจออะไรกระแทกคันเลยเนี่ย
เหมือนว่า หายากขึ้นมา
ครั้งแรกก็เอาซะแล้วกูบ่อนนี้เว้ยมันดำเดี๋ยวต้องมาแก้นะทุกคน ต้องมานะต้องมาไม่มาไม่ได้นะเพราะปกติไม่ได้กัดแบบนี้นะครับ ปกติกัดดีกัดสนุกนะ มีปลาโดนฝน2 วันนะลอยตายหลายตัวเลยข้างๆเลยเห็นไหมนะทุกคน ปลาลอยตายอะไรกันเละเทะเลย ไอตัวที่พร้อมกัดก็คือขึ้นไปแล้วเมื่อเช้า เหลือแต่ไอตัวที่ ลังเลว่าจะกัดไม่กัด
ขาดก็ยับแล้วตาน่ะ
นะเสียดายพี่ขาดแล้วแม่งขาดทีเดียว2 คันพร้อมกันเลย
กำลังกอเข้ามือเลยนะ แม่งแดกไม้เลย
หัวเจ็ดแต่แม่งกินลูกไม้เลย จะลงคลิปดีไหมเนี่ย
ลง
ไม่มีคลิปจะลงเลยพี่ต้องลงอ่ะ
ต้องลงเลย
แต่จริงนะไอ้คลิปได้ปลาน้อยๆแบบว่าแห้วอะไรเงี้ยคนแม่งชอบดู
เออ ไปกลางลงกลางรุ่งนู้นเพราะแดดแม่งมาทางนี้โทษครับโทษครับ
ไปได้ฝั่งกันเลยพี่ปะ
เพราะว่าป่า
เฮ้ยพี่ฝนตก
ที่กัดขึ้นมาแล้ว
ตกแล้วพี่
ไม่เจ็บด้วย กัดตอนเจ็บที่คำว่าเจ็บเลยพี่กัดปลายปากตัว
คนที่ตรงทางโน
ฝนตก้
น
เก็บของกลับพอบ่าย 2:30 มีคลิป
เลิกเลยเหรออาจารย์
ให้ดูแค่นี้ทุกคน ไปทุกคนเก็บของกลับ ทำไมวันนี้มันตกปลายากจังวะ นะทุกคน ตกปลายากยากตรงนี้นะ
อยู่โดนตาย
โอ้ยพี่จิ๋ว
ลอยเลย
ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ่าย 2แล้วฝนตกกลับบ้าน ทุกคนก็วันนี้ก็รับสภาพเลยครับ3ตัว ถ้าปลา500 โลตกได้3ตัว ดูหน้าเลย <laughs> แบตแรก หลังจากตึกปลาโอ้โหสภาพกูเละเลยนะทุกคนก็ตอนนี้ฝนลงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ แมตช์หน้าก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อสุดารัตน์นะครับเป็น600 โลนะดูดิว่ายังไงเลยเดี๋ยวบ่อนี้เมฆมันดำเราต้องกลับมาแก้มือแน่นอนครับ โอเคครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับจะไปตกปลาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย